มาจ้าเรื่องแรกโชคชะตานะจ๊ะเขาบอกว่า อืมโชคชะตาเนี่ยคุณพี่เหมือน พระจันทร์นะจ๊ะที่มีเมฆบังแต่กลับส่องสว่างได้ดังเดิมนะจ๊ะ ทำให้ขณะนี้เนี่ยคุณพี่แม้คุณพี่จะพยายามอะไรมากเท่าไหร่แต่ก็ได้ผลเท่าเดิมนะจ๊ะแต่อนาคตไม่แน่ เป็นทวีขึ้นสองเท่าแน่นอนจ้ะเพราะฉะนั้นมีทั้งเรื่องดีและไม่ดีนะจ๊ะคุณพี่ ตอนนี้ทำอะไรไว้อนาคตสองเท่าเด้อพี่เด้อ การงานเด้อคุณพี่เรื่องต่อไปเขาบอกว่า อืมจากเรื่องโชคชะตาเนี่ยส่งผลไปถึงเรื่องงานของคุณพี่ เขาบอกว่า คุณพี่จะทำงานอะไรคุณพี่ก็จะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณพี่ทำเด้อเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อืมเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะ ต่อไปเรื่องที่สามโชคลาภ เขาบอกว่า คุณพี่เนี่ยก็จะมีโชคดีที่น่าอิจฉาเป็นอย่างมากนะจ๊ะโอ้ my god เรื่องต่อไปเรื่อง หนี้สินเด้อคุณพี่เด้อเขาบอกว่า คุณพี่ไม่ต้องกังวลไปนะจ๊ะคุณพี่จะตกลงกับลูกหนี้ของคุณพี่ได้ อาจจะเป็นเพื่อนที่ยืมเงินหรือญาติที่ยืมเงินก็อาจจะได้เงินคืนเด้อพี่เด้อเป็นเรื่องที่ดีจ้า เรื่องต่อไป คดีความเขาบอกว่า ถ้าคุณพี่เนี่ย ได้ขึ้นโรงขึ้นศาลมีโอกาสจะชนะนะจ๊ะคุณพี่เป็นเรื่องที่ดีจ้า ต่อไปเรื่องครอบครัวเขาบอกว่าถึงแต่ก่อนเนี่ยความสัมพันธ์ของ คุณพี่กับคุณแม่ของคุณพี่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะแต่ ทุกอย่างก็จะดีขึ้นเองนะจ๊ะเพราะฉะนั้นคือดีกับมามีไวๆเด้อคุณพี่เด้อเรื่องสุดท้ายเด้อคุณพี่ความรักที่คุณพี่ตั้งตารอหนูรู้ เขาบอกว่า ถ้ากำลังมองหาคู่ครองกำลังมองหาคนที่ใช่เนี่ย ยินดีด้วยจ้าคุณพี่เจอคนที่ใช่นะจ๊ะอ้าย โดยรวมแล้วเนี่ยใบนี้ถือว่าเป็นใบที่ดีมากแต่คุณพี่ต้อง คิดพิจารณาอย่างระมัดระวังและอ่อนน้อมถ่อมตนอยู่เสมอดีนะคุณพี่สำหรับวันนี้ก็เขย่าดวงแต่เพียงเท่านี้ก่อนโชคดีจ้าคุณพี่